สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับข้อดีข้อเสียของปืนลูกโม่นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ปืนตัวอย่างวันนี้ก็จะเป็นสมิธโมเดล M686 ลำกล้อง 2.5 นิ้วโม่บรรจุได้ 7 นัด แล้วก็จะมีปืนอื่นๆผสมด้วยนะครับ ข้อดีของปืนลูกโม่อย่างแรกที่ผมนึกถึงก็คือการใช้งานที่เรียบง่ายไม่ซับซ้อน เวลาหยิบจับเนี่ยสามารถใช้งานได้ทันทีไม่ว่าจะอยู่ในกระเป๋าหรือเสื้อคลุมนะครับ โอกาสติดขัดของปืนลูกโม่เนี่ยมีน้อย เวลาลูกด้านเนี่ยเราสามารถเหนี่ยวไกยิงนัดต่อไปได้เลยนะครับ ปืนลูกโม่เนี่ยสามารถยิงกระสุนได้หลากหลายรูปแบบ แล้วก็มีหลายขนาดให้เลือกนะครับ และบางแบบเนี่ยในหัวกระสุนที่หน้าตัดเท่ากันเนี่ยสามารถใช้ร่วมกันได้ อย่างเช่น ขนาด.357เนี่ยสามารถใส่ลูก 38 ยิงได้นะครับ ตัวโม่เนี่ยเราสามารถบรรจุลูกทิ้งไว้ได้ตลอด เพราะว่าตัวโม่ไม่มีส่วนที่บังคับลูกนะครับด้วยความที่ปืนลูกโม่เนี่ยมีจุดเคลื่อนไหวที่น้อยทำให้ ส่วนที่สึกหรอเนี่ยก็มีน้อยตามไปด้วยนะครับ ข้อดีของปืนลูกโม่อีกจุดหนึ่งก็คือด้ามเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้ามยางด้ามไม้หรือด้ามที่เป็นเลเซอร์ในตัวนะครับ โดยเฉพาะด้ามไม้เนี่ยมีให้เลือกหลากหลายแบบนะครับ ไม่ว่าจะแบบยาวแบบสั้นหรือแบบคลาสสิกนะครับ ลายไม้ก็แตกต่างกันออกไปนะครับ ข้อดีจุดหนึ่งของปืนลูกโม่นะครับ ก็คือเวลาเราใช้งานในสนามเนี่ยยิงเสร็จแล้วเนี่ยเราไม่ต้องไปเดินเก็บปลอกให้เมื่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีที่ผมพอจะนึกออกนะครับ ถ้าใครมีอะไรเสริมก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ต่อมาก็มาดูข้อเสียของปืนลูกโม่กันบ้างนะครับ ข้อเสียหลักๆที่หลายๆท่านตัดปืนลูกโม่ออกไปก็คือตัวลูกโม่เนี่ยบรรจุลูกได้น้อย แล้วก็รีโหลดกระสุนเนี่ยช้า ส่วนโค้งของลูกโม่เนี่ยทำให้เวลาพกเนี่ยทำให้รู้สึกไม่เนียนตานะครับ จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับของปืนลูกโม่ก็คือตัวโม่กับลำกล้องเนี่ยจะมีช่องว่าง นอกจากแก๊สที่เสียไปเวลาโม่ค้อนมากๆเนี่ยตัวหน้าลำกล้องที่ต่อจากโม่เนี่ยจะมีความเสียหาย แล้วก็กลุ่มกระสุนของตัวปืนเนี่ยก็จะเพี้ยนออกไปนะครับ ปืนลูกโม่เวลาทำความสะอาดเบื้องต้นเนี่ยทำความสะอาดได้ง่ายกว่าแมกกาซีนนะครับ แต่ว่าเวลาที่เราจะทำความสะอาดแบบทั่วถึงแล้วก็ทุกชิ้นส่วนเนี่ยตัวแมกกาซีนก็จะได้เปรียบกว่านะครับ เพราะว่าเปิดสไลด์ออกมาเนี่ยก็จะเห็นแทบจะทุกชิ้นส่วนนะครับ ในส่วนของลูกโม่เนี่ยอาจจะต้องใช้ไขควงหรืออุปกรณ์เสริมนะครับ เพื่อเปิด side plate ออกมานะครับ แต่ว่าการทำความสะอาดแบบทั่วถึงแบบนี้นะครับ นานๆเราก็ทำทีนะครับสำหรับปืนลูกโม่นะครับ ไม่ได้ทำตลอดหรือทุกครั้งที่เราทำการยิงนะครับ ถ้าใครอยากจะมีปืนสั้นไว้ป้องกันชีวิตและทรัพย์สินสำหรับผมแล้วเนี่ยปืนลูกโม่เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆ เพราะว่านอกจากตัวท่านเองที่ใช้งานได้ คนในครอบครัวเนี่ยก็สามารถใช้งานได้นะครับ แต่ปืนลูกโม่จะเหมาะกับทุกคนเลยไหมก็ไม่ทุกคนนะครับ เพราะว่าสถานการณ์อาชีพการงานแล้วก็ตัวบุคคลเนี่ยหรือความชอบเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลที่ผมพอจะนึกออกนะครับ ถ้าใครมีอะไรเสริมก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ สุดท้ายนี้ไม่ว่าจะใช้ปืนชนิดไหนนะครับ ยังไงก็คำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ แล้วก็ใช้ด้วยความชำนาญนะครับ แต่อย่าอาศัยความชำนาญหรือการได้เปรียบตรงนี้นะครับ ไปทำร้ายหรือขู่เข็นผู้อื่นนะครับสำหรับวันนี้ก็เรื่องราวโดยประมาณนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกการรับชมแล้วก็ติดตามนะครับ สวัสดีครับ